ติม เป็นยังไงได้คอกใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ มาพ้อกับน้องไอติมยามดึกๆ พี่น้อง 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ แม่กินขนมจีนแล้วเพิ่นก็ตื่นพอดีนะคะ เป็นไงลูก เป็นไงได้คอกใหม่ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ ฮะ ดำๆ นั่นดังหักนะพี่น้อง มื้อนั้นละ <laughs> เอา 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 สิมาหาแม่ มาติล่ะ มาติล่ะ มา มาติล่ะ เร็วๆ เฮ็ดอีหยัง แขนคือสั่นแท้ หึ คนสั่น คนสั่นบ่ อะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ย มันคือท่าอะไรอ้วน เอ้า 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 กองด่า กองด่าจุดโกรธอยู่บัดนี้ เอ้า ไหน น้องไอติมยืนให้ลุงป้าดูหน่อยสิ ยืนเป็นไหม ไหนไปยืนสิ เออ เออ ไปยืนนะ ติมยืนเป็นไหม ติม ยืนเป็นไหมล่ะ ไปยืนโชว์ลุงป้าไป ไป ไป ฮะ เอา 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 อะไรลูก อะไร อะไร ไปยืนโชว์เลย ยืนโชว์ลุงป้าสิ ไหนเขายืนยังไง เขายืนยังไง เขายืนยังไง เขาจับตรงไหน เออ อะบะ อะบะ ฮะ <laughs> อะไรติม มาแนมหน้า แนมหน้าแม่ แนมหน้าแม่เฮ็ดหยัง จับติมใส่กระด้งดีกว่า จับติมใส่กระด้งดีกว่า อ่ะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย เอิ้นแม่เบิ่ง แม่ แม่ เออ แม่ อะบ้านะ แม่ แม่ เออ ดีๆ เลย แม่ แม่ เอิ้นเป็นบ่ เอิ้นเป็นบ่ อ่ะ ไป เข้ากระด้งไป อะปะ อะปะ น่ะ ให้นั่ง เดี๋ยว เอาไอติมนั่ง อ่ะ นั่งลง เดี๋ยว หิว หิวปะนี่ เตรียม เอาเลเข้ามา เลเข้ามา 10 บาทจ้ะ 10 บาท อยากหัวไอติมวะ เอาขาดแล้ว ไอ้ถุงเก็บบอลนะคะ เบิ้งเบิ้งมันสิเจ็บเด้ ไปบ่ ไปเลยบ่ รู้บ่ โอ้ อย่ามันรู้ติม ยกบ่ได้ บ่ได้ อย่ามันรู้ โอ้ย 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 มันสิเจ็บนะ มา ออกมาแล้ว 10 บาทค่ะ 10 บาท เอ๊ะ อะไรเนี่ย เตรียม เตรียม อ้าว ฮู้จักชื่อเจ้าของอยู่ตัวนี้ เก่งอีหลี อ้วนนี่ เอา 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 เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนั่นฮะ ทำอะไร เตรียม อันนี้อะ เตรียม เสื้อกะส้ม ตาข่ายกะส้ม สวัสดีค่ะลุงป้าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว รู้จักสวัสดีค่ะไหมไอติม รู้จักสวัสดีค่ะลุงป้าไหม ฮะ กระติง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  วะ อ้วน เตรียม เตรียม เฮ็ดอิหยัง หึ เตรียม เมื่อไหร่จะนอนลูก เมื่อไหร่ติมจะนอน ตอนแรกว่ากินนั่นข้าวปุ้นแล้วสิไปอาบน้ำนอนเนาะค่ะ เอ้ย อาบน้ำ เอ้ย อาบน้ำนอนแหละ ตื่นก่อน ไม่ได้อาบจ้อย แต่บ่ยากนะคะ เพราะว่าเฮามีคอกแล้วเนาะพี่น้อง มีคอกแล้วก็ไปอาบน้ำได้โดยที่บ่ต้องระแวงนะคะ ว่าเพิ่นสิไปจับราวบันไดบ่เนาะ ไม่ต้องระแวงติมอ้วนตกแล้ว จะไปไหน จะไปไหน หืม จะไปไหน นอนยัง จะนอนยัง เพิ่นบ่นอนดอกเนาะค่ะ พุ้นละ เที่ยงคืนเพิ่นจะสินอนเนาะพี่น้อง หืม อ่ะ ลาลุงป้าหน่อยเร็ว ลาลุงป้าหน่อย ลาลุงป้าหน่อยสิ <laughs> ลาลุงป้าก่อนนะ เร็ว ลาลุงป้าก่อนเร็ว โอเคค่ะ คลิปนี้แม่น้องไอติมกับน้องไอติมก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาน้องไอติมเด้อเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เร็วๆ มาพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ <laughs>